โอ้ย คุณพระ
สวัสดีค่ะ พบกับยามในรายการ POP CULTURE ค่ะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในวันนี้ค่ะ POP CULTURE ของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสามารถแห่งจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ ในการส่งเสริมผลงานแห่งจินตนาการร่วมสมัย ผ่านผลงานที่แสดงถึงความเป็นเอกเทศของคำว่าศิลปะค่ะกับผลงานของนิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่ สี่ ภาควิชาทัศนศิลป์ ศิลปะจินตทัศน์เซรามิก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ กับงานแสดงนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ที่มีชื่อว่าเห่อ งานแสดงนิทรรศการนี้เป็นการเปิดพื้นที่ทางวัฒนธรรมของศิลปะ และเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ของนักศึกษาอย่างไร้ขอบเขตด้วยนะคะสำหรับงานแสดงนิทรรศการในครั้งนี้จะไร้ขอบเขตอย่างไร และคำว่าเห่อในที่นี้มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ในปัจจุบันนะครับแม้ว่าระบบการศึกษาและสถานศึกษายังจะไม่เอื้ออำนวยต่อผู้ที่เข้ามาแสวงหาแนวคิด ความรู้ หรือกระบวนการการสร้างสรรค์ทางศิลปะเท่าใดนักนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ พื้นที่ของการเรียนรู้และการศึกษาถูกออกแบบไว้โดยโครงสร้างของระบบอุปถัมภ์ในยุคของการเริ่มต้นสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดต่อมิติการแสดงออกทางศิลปะ ตามนัยยะนิยามของคำว่าศิลปะ ที่ต้องการแสวงหาความเป็นเอกเทศของมันอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ความเป็นเอกเทศทางศิลปะนั้นนะครับ ก็ยังคงถูกยึดอยู่ในกรอบของกรงแห่งอำนาจอยู่เรื่อยมา จึงเป็นเรื่องไม่แปลกครับ ที่เรื่องราวทางศิลปะจะหนีออกจากกรอบ เพื่อแสวงหาพื้นที่ใหม่ๆ จากการถูกขับไล่ครับ และเพื่อเป็นการสร้างบันไดขั้นแรกในการเปิดพื้นที่แห่งความเป็นเอกเทศทางศิลปะ เพื่อการพัฒนาเป็นศิลปิน ภาควิชาทัศนศิลป์ ศิลปะจินตทัศน์ เซรามิก มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงจัดแสดงผลงานแห่งความสามารถทางจินตนาการของนิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่ สี่ ผ่านนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ที่มีชื่อว่า เห่อ นิทรรศการที่ถ่ายทอดพื้นที่แห่งวัฒนธรรมทางศิลปะ ผ่านหลากหลายจินตนาการของเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีอารมณ์ศิลปิน และสามารถสร้างแรงบันดาลใจจนเกิดเป็นชิ้นงานแห่งศิลปะครับ
สังคมที่เขาอยู่อันเนี้ยเขาเห็นอะไรมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าสะกิดใจเราแล้วกระทบใจเรามากที่สุดนะครับอย่างตอนนี้ชิ้นงานที่เราอยู่นี้เป็นชิ้นงานของผมเองนะฮะ ที่มาเนี่ยมันมาจากว่า ผมไปอยู่ในร้านกาแฟเนี่ยอยู่ประมาณทั้งวันตั้งแต่แปดโมงถึงถึงสองทุ่มเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่า ไม่ว่าคนเราจะนั่งทำอะไรอยู่เนี่ยมันมีมันมีสิ่งที่มารบกวนเราตลอดซึ่งก็คือไอ้เทคโนโลยีนี่แหละก็คือมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนผมไปสั่งกาแฟเนี่ย ผมก็นั่งเล่นมือถืออยู่พนักงานที่รับออเดอร์ก็เล่นมือถืออยู่กลายเป็นว่าผมสั่งลาเต้ได้ได้คาปูชิโน่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่านี่ขนาดแค่เป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตเนี่ยแค่เราสั่งกาแฟเนี่ยแค่มีนี่มารบกวนเนี่ยลำบากแล้วก็เลยลองคิดดูถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ล่ะถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเพราะงั้นเราก็เลยแทนที่ว่าอย่างงานผมเนี่ยไปถ่ายก็พยายามไปถ่ายผู้ใหญ่ในสังคมมาไม่ว่า จะเป็นคุณรสนา หรือว่าดรถวิลวดีที่เป็นพยาที่เป็นพวกร่างรัฐธรรมนูญหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่สังคมควรจะรับรู้เนี่ย เรารู้สึกว่าถ้าเขาพูดเรื่องที่สังคมควรจะรู้เนี่ยแต่กลับมีไอ้นี่ขึ้นมารบกวนเนี่ยเราควรจะวางไอ้สิ่งไอ้โลกในเสมือนที่อยู่ในมือเราเนี่ยน้อยลงแล้วมองโลกความเป็นจริงบ้าง
นอกจากความสามารถของเหล่าว่าที่ศิลปินกับการอวดโฉมชิ้นงานทางศิลปะแล้วนะครับ ยังมีผู้ที่คอยขัดเกลาและอยู่เบื้องหลังเส้นทางแห่งความสำเร็จของเหล่านิสิตนักศึกษา เรือจ้างที่คอยสั่งสอนศิษย์ให้เป็นอนาคตของชาติที่มีคุณภาพและเป็นบุคคลที่มีคุณค่าแก่สังคมครับ
คือเด็กที่นี่จะต่างกับที่อื่นคือเน้นแนวคิดก่อนนะคะ ก็คือว่าให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะ นำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกจริงๆนะ แล้วก็ สัมผัสได้จริงๆ แล้วค่อยมาสร้างสรรค์จริงๆแบบไม่ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยอยากให้มันจบอย่างเดียว แล้วก็หาหัวข้ออะไรก็ได้ ไม่ใช่มันจำเป็นที่จะต้องรู้สึกจริงๆ ก็มากนะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่จะมาจัดที่นี่แล้ว เพราะว่าเด็กก็ทุ่มทั้งแรงทั้งกายทั้งใจแล้วเงินอีกมหาศาลนะคะ คืออย่างศิลปินหลายๆคนยังทำไม่ได้เท่านี้เลย ไม่เพียงเท่านั้นคือเขายังออกไปดูงานหอศิลป์ที่อื่นด้วยจำเป็นมากคือไม่ใช่แบบว่าทำอย่างเดียวแล้วอยู่หมกตัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือจำเป็นที่จะต้องออกไปดูโลกภายนอกว่าเขาไปถึงไหนแล้ว ออกไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยค่ะไปดูงานใช่ค่ะ
นอกจากนิทรรศการเห่อจะส่งเสริมผลงานแห่งจินตนาการร่วมสมัยของนิสิตนักศึกษาให้มีพื้นที่แสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์แล้วนะครับ นิทรรศการนี้ยังเชื่อมโยงเข้าสู่การพัฒนาองค์ความรู้ทางศิลปกรรมสู่ชุมชน เยาวชน ครอบครัว และสังคม ให้ได้มีพื้นที่สาธารณะทางศิลปะ และเป็นศูนย์กลางแห่งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และนวัตกรรมแห่งการสร้างสรรค์ชิ้นงานทางศิลปะแก่สังคมสืบต่อไปครับ
ถือว่าเป็นน้องๆกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่มีสายเลือดของศิลปินอย่างเต็มที่นะคะ และก็ถ่ายทอดความสามารถของตนเองออกมาได้อย่างทรงคุณค่าจริงๆค่ะ และในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งงานนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบนะคะ แต่จะเป็นงานประเภทอะไรนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ กลับมาอยู่กันต่อใน POP CULTURE ค่ะ กลุ่มคนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นเครื่องมือที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยของเราให้ก้าวไกลสู่สากลนะคะ ดังเช่นงานงานนี้ค่ะที่เป็นการสนับสนุนผลงานแห่งการออกแบบที่สร้างสรรค์ของกลุ่มดีไซเนอร์เลือดใหม่คลื่นลูกใหม่ค่ะ กับงานแสดงนิทรรศการศิลปะนิพนธ์นี้เลยค่ะ ที่มีชื่อว่า CIDI Chanapatana Art Thesis Exhibition สองพันสิบห้า ของสถาบันการออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์สถาบันด้านการศึกษา สาขาการออกแบบแฟชั่นดีไซน์ interior และ product design ค่ะ และในงานนี้เป็นการรวบรวมผลงานการออกแบบที่สร้างสรรค์ของเหล่าดีไซเนอร์ แต่จะมีงานออกแบบอะไรที่โดดเด่นบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
เพื่อส่งเสริมพลังอันสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์คลื่นลูกใหม่ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ชิ้นงานแห่งการออกแบบนะครับ สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์สถาบันการศึกษาด้านการออกแบบสาขาแฟชั่นดีไซน์และอินทีเรียและ Product Design ที่เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติมามากกว่า สิบห้า ปี ได้จัดงานแสดงศิลปะนิพนธ์ประจำปีที่ชื่อว่า CIDI Chanapatana Art Thesis Exhibition สองพันสิบห้า ผลงานของนักศึกษาหลักสูตรนานาชาติทั้งสองสาขา นับเป็นพื้นที่แห่งการออกแบบไอเดียผ่านผลงานศิลปะนิพนธ์ สะท้อนแรงบันดาลใจภายใต้แนวคิด Echo ที่จะทำให้ทุกผลงานการออกแบบก้องดังไปสู่สากลครับ โดยภายในงานแสดงศิลปะนิพนธ์นะครับ ได้มีการโชว์ผลงานการออกแบบเสื้อผ้ามากกว่า เก้าสิบ ชุด โดยนายแบบและก็นางแบบชั้นนำอาทิ พิษินีตันวิบูลย์ วิชุดาธัญวิเศษศิลป์ และพนัสสุจิรางกูล พร้อมการจัดแสดงไฮไลท์ผลงานออกแบบตกแต่งและผลิตภัณฑ์มากกว่า ห้าสิบ ผลงานครับ
ก็สำหรับงานศิลปนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ สอง ที่กำลังจบของสถาบันนานาชาติชนาพัฒน์ก็ธีมหลักชื่อว่า Echo ครับดีไซเนอร์ของแต่ละคนนะครับก็จะไปตีความว่า Echo ของตัวเองคืออะไร ส่วนของผมเองเนี่ยก็ไปศึกษาเรื่องของ วิถีชีวิตของบุคคลสำคัญของโลก อย่างมหาตมะคานธีหรือว่าแม่ชีเทเรซาหรือว่าโทมัสเจฟเฟอร์สันอะไรเงี้ยครับว่าเขามีบุคลิกยังไง แล้วเขาแต่งตัวยังไง แล้วถ้าเกิดบุคคลเหล่านั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วต้องมาอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยครับเขาจะมีบุคลิกแล้วก็ มีเสื้อผ้าที่สวมใส่ยังไงเนี่ยครับผมฮะก็บุคคลท่านเหล่านั้นเนี่ยก็คือเขาอาชีพไปละ แล้วก็ดูว่าเราก็เลยดึงเรื่องของ military เรื่องของทหาร เรื่องของบุคลิกที่หนักแน่นมั่นคงมาตีความ แล้วดูว่าถ้าเกิดเป็นทหารที่อยู่ในป่า ต้องมาอยู่ในเมือง เขาต้องใส่เสื้อผ้าสีอะไร ก็จะมีแบบ คิดค้นลายปริ้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผสมกับงานที่ตัวเองถนัดคืองาน tailor ก็คือเรื่องของการตัดเย็บ แล้วก็เรื่องของสีสันที่เราชอบ แล้วก็ดูเป็นสวมใส่ที่ดู cool ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
Art Thesis Exhibition หรือว่าศิลปะนิพนธ์นะครับ ถือเป็นงานที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อจัดแสดงผลงานของนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในปีนี้ และพร้อมก้าวเข้าสู่การเป็นนักออกแบบมืออาชีพในอนาคต ผลงานของนักศึกษาที่สร้างสรรค์ออกมาล้วนมาจากมันสมอง จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในหลากหลายรูปแบบที่แต่ละคนนั้นกลั่นกรองออกมาเป็นผลงานศิลปะทรงคุณค่าจากหลากหลายเอกลักษณ์วัฒนธรรม ให้ทุกสายตาได้ประจักษ์ถึงความงดงามของผลงานนั้นๆครับ
ภูมิใจตัวเองค่ะ ก็คือจบม หก มามาเรียนต่อที่นี่เลย แล้วก็ปริญญาตรีอะไรไม่สนแล้วอะคืออยากได้ตรงนี้อยากได้แฟชั่นตรงนี้ให้แบบอยากได้เร็วๆอะค่ะ อยากได้ความรู้อยากได้ส่วนนี้ไปเร็วๆอะค่ะ คนไทยยังมีความสามารถอะพูดได้อย่างเดียวก็คืออยากให้พัฒนาไปไกลกว่านี้ ก็คือช่วยช่วยกันดันแบบลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้มีความแบบกระตือรือร้น ในการไป go inter ค่ะ
มาร่วมชื่นชมความสามารถของนักศึกษาผ่านผลงานการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่น ที่รังสรรค์มาจากไอเดียสุดล้ำของดีไซเนอร์คลื่นลูกใหม่ พร้อมชมนิทรรศการผลงานการออกแบบตกแต่งและผลิตภัณฑ์ ภายในงานแสดงศิลปะนิพนธ์ประจำปี CIDI Chanapatana Art Thesis Exhibition สองพันสิบห้า ได้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ลานอีเดนชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ผลงานแต่ละชิ้นมีความโดดเด่นในเฉพาะตัวและมีเอกลักษณ์จริงๆนะคะคุณผู้ชม ในฐานะที่เราเป็นคนไทยอย่าลืมไปสนับสนุนผลงานของนักศึกษาไทยค่ะเหลือวันพรุ่งนี้อีกเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นค่ะ และวันนี้เวลาของ POP CULTURE ก็หมดลงแล้ว แต่ว่ากลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์กับ POP CULTURE แล้วคุณจะรู้ว่าศิลปะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อและล้าสมัยอีกต่อไป สวัสดีค่ะ